อันนี้เราก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ต้องไม่มีใครเคยเห็น
ไม่เคยจริงๆ
เพราะว่าจอยเขาห้องนอน
เขาห่วงห้องนอน
เขาห่วง safe zone อ่ะ
วันนี้จะเปิดเหรอ
ไม่ได้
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 หนูเข้าใจว่าตีท้ายครัว
โอ้กระชาก แล้วก็ลากเข้าห้อง
เขาบอกว่า
ไม่ได้ฉันรอ
เขาไม่ให้เหรอ
ไม่ได้
ไม่รู้
จอยแล้วนี่มันคือหมอนอะไรทำไมรูปร่างมันเป็นอย่างนี้คะ
เหมือนเอาไว้เองคนเป็นกรดไหลย้อนคนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณโหทำอะไรคะ เช็คของเหรอคะ เก่งมากตีท้ายครัวเนาะมันต้องดูหน่อยว่าเขามีอะไร
ไม่ค่อยซอกซอนขนาดนี้นะแต่พอมาบ้านจอย
ไม่ได้เกรงใจ
ไม่ซ้อม
แต่ว่า เราดูว่าไอ้ซีทอันเนี้ยใหญ่มากนะ เป็นเก้าอี้คน ของคนเดียวมานั่งใช่ไหม
เออทำไมมันใหญ่จังอะ
ใหญ่มากนะเนี่ย
มันเหมาะสำหรับสองคนโอ้เราไม่ได้แน่นอน
จริงๆต้อง
ไม่ได้หรอ
ได้นั่งเบียดอย่างเงี้ย
ได้ไหมได้ไหมก็ถนัดนะได้ไหม
ชอบแบบว่าพี่ชอบเบียดเบียด
หูจะแตกแล้วเนี่ยเจอสองเสียงเข้าไปเนี่ย
เนี่ย
เจอสองเสียงเนี่ยเสียง คีย์โคตรสูงเลยสองคนเนี่ย
ขอโทษค่ะเดี๋ยวจะลดคีย์ลงมา
ลดได้ปะ
มันมีความหมายไหมครับว่าคุณต้องการอะไรใหญ่ๆในชีวิตเว้น <laughs>